ไป
เฮ้ยให้บ้องเร็วๆบอสบ้องบ้อง
วองบ่วองไม่ใช่บ้องไอ้สัส จริงๆกูอยากเล่น
เฮ้ย
GTA เนี่ยกู
อันนี้ด่านเหมือนเดิมมาเนี่ย
เหมือนเดิมแต่เริ่มจากไอตอนที่เราหลุดอะ ไม่เชิงตอนที่เราหลุดหรอกประมาณตอนออกจาก safe zone นี่ไง
อะไรอ่ะอันนี้ตรงไหนอ่ะ
ก็ผ่านด่านแรกอะ
ด่านแรกกูยังไม่เจอวิทย์เลย
ก็นี่ก็ด่านที่สองไงที่เจอวิทย์ร้องไห้อะ
ใช่เหรอ
ก็ใช่ไง
อ้าวคาตานะว่ะ
โอ้ย
มาถัดกูยิงกาด เย็ดเดียเดินน้ำมา
ไอ้ยะคนเอา แล้วมึงวิ่งกันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยกูโดน
ไอเดียมึงเคยเล่นเกมไอ้นี่ไหมไออันโนเพลเยอร์แบทเทิลกาวอะไรเนี่ย
อะไรวะอันโน
อานนท์เพลเยอร์เก่า
เพลเยอร์อันโนแบทเทิลกาวอะ
เฮ้ยแทง
ไหนชัดเจอ
ไม่ใช่แทงเหรอวะ
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันตัวในภาคสองอะโอ้เอา
บูมเมอร์
เขียวเชีย ชาเขียวมัทฉะ
ชอบปืนพกว่ะแม่งกระสุนไม่หมด
แล้วคิดว่ายิงทันไหมล่ะแหมซอมบี้ลุมขนาดนั้นน่ะ
นี่กูพาไปเจอวิทย์กูรู้ อยู่
Is high noon
ไม่ให้ไอ้สัตว์ขยะแย่งของ
โป้ง ไปครับลุยตรงนี้มันต้องมีแท้งไหมเหรอ
ตบหัวแตกแล้วบอส
มึงอาจจะโดนตบหัวแตก
บอสบอสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปืน
อ๋อ M16 M16 มันจุได้50 นัดบ้าบอมาก M16 หรือ M4 ก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้บอสสอง
เงียวิทย์เสียง
กูได้ยินเสียงแล้ว
ปิดไฟฉายครับไม่ต้องรอ
เจอวิทย์เดี๋ยวเพิ่งนะขอก่อน
โอ้ย ก็อยู่ในห้องนี้วะโอ้ยเฮ้ยเหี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 ้ย
นี่ ไอ้สัตว์นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้โห
ไอ้ควายเอ้ย
เอาทำไมมันวิ่งมาหากูวะกูว่าปิดไฟฉายไม่ใช่เหรอ
ทางพี่น้องชาวไทย
ไปครับ
ทำไมมันให้กูเก็บกระบอกมาบอส
นะ ไม่ต้องเก็บก็ได้
เอ้ยวิทย์อีกแล้วเหรอ
เจออีกแล้วเหรอเพิ่งฆ่าไปตะกี้เองนะ
เหี้ยทำไมปืนพกเยอะจังวะ
เอ้ย
เฮ้ยเอา Molotov ก่อน
กูขอเปิด
ไปเปิดสวิตช์เลย
ทางนี้รู้สึกมีวิทย์อีกมั้ง
ใช่ ถังน้ำมันนะโอเค เปิดสวิตช์เลยครับ ตรงนี้แม่งลงมาเป็นหาฝนแน่นี่โอ้โหย ใครโดน hunter วะ
กูจะตาย
โอ้ฟันตัวขาดเลยตัดขึ้นมาดิ
สบายอย่างวะเออ ไปครับโอ้ยโอ้โห
เอาไอ้เหี้ยเดีย
ไฟแตก ไอเดียขึ้นมาดิ
ยังเขาโดนตัวอะไรเขายำอยู่ไม่รู้
โอ้
เอ้ยนั่นไง
โห กูว่าไอ้พวกเนี้ยมันสุ่มเกิดไอ้พวกเนี้ย โอ้โห เฮ้ยใครก็ได้ลงไปช่วยข้างล่างดิ
ไอ้บอดปล่อยแม่งเลยไม่ต้องไอ้นี่หรอก
ตรงเนี้ยแหละที่กูที่กูหลุดตะกี้เลย ไปเร็ว เอาว่ะพี่เดียคนดีว่ะ พี่เดียช่วยบอท
เดียหายไปไหนวะ
มันลงไปช่วยบอทมันตะเกีย เอาพายบอมมา This look dangerous เลย อู้ของดี ว้าวเสียงเฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยพ่อมาพ่อมา
เฮลิคอปเตอร์ไอ้สัส
พ่อกูมาพ่อกูมา
โอ้ย โอ้โหย เอ้ยเบอร์สองเออโอ้โหเอ็มเป็น
นี่ สกังแมน
อ้าวเฮ้ยยิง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  มาครับ
วิทย์เหรอ
แม่งไหนต่อวะ ไม่มีนะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ โอ้ใช่เลยใช่เลย
ยินเสียงวิทย์เมื่อกี้
ใช่เลย
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่นี่นี่นั่งอยู่นั่นน่ะ เอ้ยปิดไฟฉายดิไอเดีย กด F เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะเห็นไอเอกแต่บึม อ๋อโอ้โห
ขอก่อน
ตายไหม ไม่ตาย โอ้โห เจ้าแม่เมนมาแล้ว นี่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 
ทำไมพวกมึงไม่เดินมากัน
มันไม่ตัดเล็บเปล่าวะเนี่ย
ทีแบ็ก
มันตัดเล็บเปล่าวะ
นี่เป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่า
โอ้มาก็ไม่บอก
เป็นกระยะไกลไม่ช่วยเลย safe house อยู่ในบ้าน Boomer ในบ้านพร้อม Hunter ไปแล้ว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 ปิด โอ้ นี่มัน snipe เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่โถเอ้ย เอ๊ะ เนาะไม่ปิดประตูวะเออ
เยสดูบอสดิ
ว้าดูบอยดูดูทำ damage กับแทง
ปล่อยกูยิงอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้โห
เยสบอสบอสอยู่ที่หนึ่งตลอด
โอ้ นะอะไรตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดวะ เบมเบาๆ ทางนี้ไอเดียไปไหน ไปเก็บของเหรอ เอกเก็บของไงเอก
ว้าวอะไรสุดยอดไปเลยเจอซองกล
ไหนวะอ๋อนี่ไง อู้สุดยอด
Hey, there's weapons over here. Really? Thanks.
เฮ้ยใครเขาปาไอ้นี่เล่นวะ เอาสกามาเล่นเนี่ยสกากระสุนเยอะ โอ้โหระเบิดเยอะเลยท่าน เอาให้หมดเอาให้หมดอ่ะ โอ้โห เปลืองวะ
เฮ้ยใครค้างวะ
ใครค้างอะไรวะ
เอ้ยไอหลุยเป็นอะไรวะ
ไอ้หลุยอยู่นอก
ไอหลุยไฟไหม้ไอ้เหี้ย ไอหลุย ไปทางไหนวะบอส
นี่ทางนี้ทางนี้
เอ้าเมื่อกี้กูไปก็ถูกแล้วนี่หว่า
ก็มาเก็บของ
อ๋อ
ก็ไป พ่อมึงไปบอสสองคนได้
น้ำกรด
ไข่มันป่าระเบิดไฟอะไรนักหนาวะ เอ้ย Chainsmoker
เอ้ย
ไอเดีย Chainsmoker เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโดน hunter ตบ
ไอเดียมึงกดลิฟต์หน่อยมันกดแล้วมันขึ้นเลยน่ะ ไป รอเพื่อนขึ้นก่อน so baby อ่ะโอ้โห สปอนข้างบน
ดูข้างล่างนี่
โทรไปบอม
กูไม่น่าปาสโมท็อกเลย
รู้สึกว่าตอนนั้นใช้ไปเปลืองมากเลยนะเว้ยเอก
อุ้ยอุ้ย hunter hunter
บินมาสไปเดอร์แมนเลย เฮ้ย มันกระโดดตรงไหนของมันวะอ๋ออยู่ข้างล่าง
นี่เจอไอ้นี่เว้ยฮายาบุสะ เราเล่น
อะไรกูใส่
เจอมีด
Weapons here.
เราต้องเคลียร์ตรงนี้ โอ๊ยโอ๊ยตก เปิดตู้ยาแก้ปวด ไม่มีใครเอากู โอ้โห ไอ้หลุย เอาใครโดนอ้วกวะ
อุ้ย hunter hunter ตกหมอกใส่หัวกูเลย
นี่ไง ไปครับ ไปครับ มาดิ
โอ้โหไอ้สาวไม่มีรหัสร้อยหนึ่งหรอก
So baby โอ้โหย
บูมเบอร์บุมบุม
เข้ามาโดนพอดี ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ
ชีวิตรันทดจริงๆเลย
จัดไปครับ
โหลได้ยินยังบอส
ฮัลโหล ได้ยินได้ยินได้ยินก็ได้ยินตลอด
กูเปิดไมค์ออโต้แม่งเลย
เออก็เปิด auto ไปแหละ อยากได้ยินเสียง
เฮ้ยอ้ว
ก็ลงทางนั้นถูกแล้วไปไหน
เนี่ย ไป
มี safe zone นะวะ
นำเลยครับบอส
ทางไหนวะอันนี้โอเคมีของอะไรให้เก็บไหม แววมีปืนพก
มีกระบองยามอยู่
เฮ้ยกูเอา
กระบอก
มีปืนด้วยไอ้เหี้ยปืนสตรีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แมกนัม
อ๋อเก็บไปเถอะปืนพก
แรงหรือเปล่าแมกนัม
แรงแต่ว่ากระสุนมันน้อยเอ้ยมาสักทีดิเฮ้ย
มึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมาดิ
ไอสัตว์เจอเลื่อยไฟฟ้าด้วย
ไหน
ห้องเนี้ย
ทำไมไอเดียมันเจอของบ่อยอย่างวะ
เฮ้ยสัตว์ hunter ไหน
ยิงมันดิ
เจอ
เนี่ย
เออ
วิทย์เหรอ
เนี่ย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  เอก
สัตว์
วิ่งอยู่คนเดียว
ไป
เจอวิทย์ข้างล่างเหรอไม่รู้ว่าได้ยินอ่ะ
เฮ้ยกูอยากลองเอาปั่นหัวแม่ง
เออลองปั่นหัววิทย์ดิ
<laughs> กูว่ากูจะตายเอง
ปั่นหัวเอลวิส กูเหี้ยปั่นไส้แตกเลยเหรอ
อ๋อไออันนี้เรายังหากันไม่เจอเลยไม่ใช่เหรอวะในท่อ
มึงหนีกู
ไอครั้งที่แล้วที่มาเล่นน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้หลุยจะตายเว้ย
ว้าวได้ achievement Chain of Command
ไอ้สัตว์ ฟันหัวขาดเลย
ปาลงลงลง ชึบ
เฮ้ยไอ้ด่านเหี้ยอะไรเนี่ยลง
นี่มันด่าน No Mercy ที่อยู่บนตึกไม่ใช่เหรอวะทำไมมันลงมาข้างล่างวะเนี่ย
รักษาหลุยด้วยปฐมพยาบาลเฮ้ยบอสมึงเอาเลือดรักษามันดิ
เนี่ยกูได้ยินวิทย์อ่ะ
มึงรัก เอาไอโฟนมาให้มึงแล้วกัน
ไอโฟน
ไอสัตว์มึงดูเลือดมันเยอะกว่ามึงอีก
โอ้ย
ว้าว
เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงวิทย์ไหนวิทย์อยู่ไหนกูจะเอาเลื่อยไปปั่นหัวมึง
ฝั่งนู้นนี่เฮียฝั่งนู้นนู่นกูเจอแล้ว
ไหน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 
น่านั่งหัวแดงๆอยู่น่ะ
ไอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอ
ไหนวะ
อย่าเพิ่ง
นึกว่านั่งหน้ามึงอ่ะ
ไหนวิทย์ ไหนวะอ๋ออยู่นี่โอ้โหว่ายน้ำเลยมึง ควายไรควายไร
ไม่ตายเหรอวะ
เป็นเหลือขี้อะไรล่ะ
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย
ไอ้แม็กใครต้องการแม็ก
ปั่นทีเดียวหาย เฮ้ยโดนดึง โดนดึง เฮ้ย
แล้ว
โดนดึง
ดึงอะไร
เฮ้ยไอสัตว์โดน
ฮัน
อุ้ยอุ้ย
แมลง
เตอร์ อุ้ยมันจวกทีเดียวตายเลยไอ้เลื่อยเนี่ยโอ้โห โคตรทรงพลานุภาพ
บอสมีกระสุนเว้ย
ไหนเดี๋ยวฉีดยาแป๊บ เติมกระสุน โอเคไปทางไหนต่อทางนู้นเหรอทางนี้ หาทางขึ้นท่อเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยในท่อนี่ในท่อคืออะไรวะ
อะไรอะ อ๋อกระสุน
อ๋อทางโชว์
โอ้โหเสือกเป็นทางอย่างนี้กูเกลียดมากเลย ทางไหนวะเนี่ยหน้าทางใหม่ อยู่นู้น
เดียวไปไหนของแม่งมัน
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
เอ้าเฮียไปทางนู้นเหรอ
ไอ้บอสสอง ปั่นปูดไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยผีดันหัว
อ้าว อ๋อขึ้นไม่ได้ไหมมีตูดซอมบี้กั้นอยู่ อ้าว ไอเดียฮิวเองนะดิ
ไอ้กูจะตาย
เฮ้ยซับให้ยูยูเซล กดยังไงวะ
คลิกขวา
อ๋อ
ไอ้นี่เขาฮิวให้ก็ยังจะไป
เฮ้ยได้ยินเสียงเฮียอะไรวะ
เจอวิทย์ไม่กลัวแล้วเอาเลื่อยไฟฟ้าปั่นหัวแม่ม
ทำไมไม่เดินทางตรงวะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นทางนั้นน่ะทางนั้นน่ะเขาเตรียมโซนแล้ว เข้าเลย
สัตว์ กูได้ยินเสียงเหมือนคนตดเลย เอาละครับ
ไม่มีใครยิงรถไว้ครั้งนี้
ไหนครับ อ้าวไม่มีเลือดให้กูด้วย
ไม่นี่เปิดดิเออ
อ๋อมี
Hell yeah.